ไก่สุดสงวนสวยๆนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้คือไก่สุดสงวนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาจะกัดสีแดงออกชมพูนะคะ เดี๋ยวก็จะกัดเต็มใบเลยนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะ แล้วก็โอ้โหสวยงามมากเลย เส้นใบเป็นสีชมพูนะคะ เส้นใบสีชมพู สวยงามจริงๆนะคะ ไก่สุดสงวน สวยงามนะคะ เห็นไหมก็จะมีใบออกเป็นสีเขียวก่อน ใบข้างล่างเป็นสีเขียวนะคะ
อันนี้มัน
แล้วจะกัดเป็นสีชมพูตรงกลางนะคะ กระจายออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ไก่สุดสงวนนะคะ นี่ยังไม่เต็มใบนะคะ ไก่สุดสงวนสวยๆนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ อันนี้คือไก่สุดสงวนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาจะกัดสีแดงออกชมพูนะคะ เดี๋ยวก็จะกัดเต็มใบเลยนะคะ ไก่สุดสงวนนะคะ แล้วก็โอ้โหสวยงามมากเลย เส้นใบเป็นสีชมพูนะคะ เส้นใบสีชมพู สวยงามจริงๆนะคะ ไก่สุดสงวน สวยงามนะคะ เห็นไหมก็จะมีใบออกเป็นสีเขียวก่อน ใบข้างล่างเป็นสีเขียวนะคะ
อันนี้มัน
แล้วจะกัดเป็นสีชมพูตรงกลางนะคะ กระจายออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ไก่สุดสงวนนะคะ นี่ยังไม่เต็มใบนะคะ